ต่อมาในช่วงศักราชที่ 300 ถึง 500 เริ่มมีคนบางกลุ่มปฏิเสธอิทธิพลของสมาคมจอมเวทจึงได้ก่อกำเนิดโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ซึ่งมีอิทธิพลกว้างขวางในระดับหนึ่งนะครับ โบสถ์ศักดิ์สิทธิ์หรือ Holy Church ซึ่งบางครั้งเรียกสั้นๆว่าศาสนจักร เป็นอีกด้านหนึ่งที่เร้นลับของศาสนจักรโรมันคาทอลิก ที่เชี่ยวชาญในการฆ่าล้างพวกนอกรีต เมื่อเปรียบเทียบกับศาสนจักรคาทอลิกในส่วนสาธารณะนั้น ที่ปฏิบัติต่อการนอกรีตราวกับว่าไม่มีอยู่จริง เพราะผู้ที่สอนพระวจนะของพระเจ้าจะต้องไม่ยอมรับสิ่งที่ขัดต่อหลักคำสอนของพวกเขา แต่ศาสนจักรนั้นประกอบด้วยกลุ่มผู้คลั่งศาสนาที่รู้สึกว่าการนอกรีตควรถูกทำลายอย่างแข็งขันกว่านี้ พวกเขาเป็นกลุ่มกองกำลังที่มีความสัมพันธ์เปราะบางกับสมาคมจอมเวทนะครับ เป้าหมายของโบสถ์โรมันคาทอลิกคือการสั่งสอนเรื่องความรักของพระเจ้า และช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้ยากไร้ แต่ในส่วนขององค์กรที่รู้จักกันในชื่อของโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์นั้น เชี่ยวชาญในการกำจัดพวกนอกรีต ผู้ที่ดูหมิ่นพระเจ้า ฆ่าผู้คน ชักนำสาธารณชนให้หลงผิด และบิดเบือนกฎของธรรมชาติด้วยวิธีการทางไสยศาสตร์ สิ่งเหล่านี้ล้วนจัดอยู่ในกลุ่มของพวกนอกรีตทั้งสิ้น และเป็นเป้าหมายหลักของกองกำลังศาสนจักร ทางโบสถ์นั้นเข้าใจภารกิจของตนเองว่าคือการชี้นำมนุษยชาติ และก็ได้มีส่วนร่วมในความขัดแย้งต่างๆ เช่นสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ โดยมีแรงจูงใจเบื้องหลังคือ การรักษาสันติภาพเพื่อมนุษยชาติ